หลังจากที่ผมฉีดตัวอีมาเมกตินเบนโซเอตไปนะครับ เมื่อวานนี้ นะครับ ฉีดไปเมื่อวันที่ 17 นะครับ วันนี้วันที่ 18 นะ ตัวอีมาเมกตินเนี่ยมันก็จะดูดซึมเนี่ยอยู่ในใบลำไยเรา เห็นไหม หลังจากที่เราเจอหนอน เราฉีด นะครับ จะเห็นตัวหรือไม่เห็นตัวก็แล้วแต่นะครับ พอถึงรอบฉีดเราก็มาฉีด นี่เห็นไหมหนอน มันก็จะ เห็นไหมมัน พอมันกิน ใบลำไยกัดใบลำไยนะครับ มันก็จะ ตุยเรียบร้อยครับ เนี่ยครับ เราจะเห็นตัวเล็กๆเห็นไหม อันนี้คือมันตุยแล้วนะครับ คือตัวอีมาเมกตินเบนโซเอตก็จะซึมอยู่ใน ใบลำไยเราเนี่ย เต็มที่นะครับ ที่มันจะออกฤทธิ์ดีๆ ก็ประมาณสัก 4-5 วันนะครับ เนี่ย นะครับ ไม่สองตัวเลย ที่เราเห็นตัวเล็กๆตัวเท่าเส้นด้าย นะครับ ตุยแล้วนะครับ